สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาติดตามแนวทางความฝันของพ่อวุฒิในโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับพ่อวุฒิก็บอกว่าคุณพ่อฝันแล้วครับ แล้วก็ฝันผ่านมาได้ 2 วันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันครับว่าคุณพ่อฝันว่ายังไง แล้วก็มีตัวเลขแนวทางมาบอกFC ทุกๆท่านเป็นเลขตัวไหนครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อวุฒิก็เข้า 3 ตัวครับท่านผู้ชม เข้า 3 ตัวมา 2 งวดติดแล้วครับ ในงวดก่อนก็เข้า 504 ครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้า 503เนาะพ่อเนาะครับ ก็คือเลขของคุณพ่อครับก็ถือว่าแม่นมากครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามางวดนี้ก็จะเป็นงวดที่3เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ที่เลขเข้านะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนนั้นคือเข้ามาตลอดทั้ง 2 ตัว 3 ตัวเนาะพ่อ
ครับ
แต่มาเข้า 3 ตัวติดกันเนี่ยสองงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ เดี๋ยวงวดนี้ให้คุณพ่อเล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ ว่าฝันว่ายังไงเนาะพ่อ
ครับ
ครับครับผม
ครับ ครับพ่อก็ฝันได้2 มื้อ2 คืนแล้วล่ะ
ครับ
ฝันว่ามีคนมาเอิ้นพ่อคนหลายอยู่ดอก เพิ่นว่าเขาสิเอาศพออกแล้วใดเพิ่นว่าพ่อก็เลยว่าหึเอาออกจะไดบ่ทันได้ไปเซ็นเจ้าที่อยู่เพราะว่าแต่เช้าคือบ่มาเอิ้นเพราะว่าจังซี่
ครับ อืม
มันต้องไปเซ็นเจ้าที่เซ็นแม่นางธรณีก่อนก่อนสิเอาศพไปเผานะ
ครับ
ในเมรุในหยังเพิ่นก็เซ็นหมดซุหม่องนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าบ่ได้เซ็นคือสิเอาไปเผาเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็หามไป
ครับ
มีคนเฒ่าคนหนึ่งล่ะ คนเฒ่าผู้ชายแต่เพิ่นตายแล้วใดเพิ่นเสียด้นแล้วล่ะ
ครับ
คนเฒ่าน่ะเพิ่นก็มาบอกพอว่า เออมันเซ็นมันใส่เงินอยู่บ่จักบาทเพิ่นว่าพ่อว่าใส่อยู่เออเดี๋ยวถ้าเขาบ่อันเนี่ยเดี๋ยวสิออกให้ดอกเพิ่นว่า เขาก็หามศพไปพ่อก็แนมในก้นเพราะว่าเฮ้ยบ่เซ็นสิเอาไปเผาแบบใดน้อพ่อว่ามาทีนี้มันมีคล้ายๆเป็นผ้าขาวนี่ล่ะ
ครับ
มันสิปกโลงอยู่ ปกโลงอันเขาสิเอาไปเผานี่แล้วมันสิเป็นผาดอยู่ในโลง
ครับ
มันบ่แม่นเลขฝาโลงหรอกมันเป็นเลขอยู่ในผ้าขาว มันติดอยู่ผ้าพื้นใหญ่ล่ะเพิ่นพื้อมาทั้งหมดผ้าพอแนมไปเห็นเลข
พาดอยู่โล่งบ่พ่อ
ผาดอยู่ในโลงกันโลงเพิ่นหามไปนี่ล่ะ
ครับ
มันมีเลข190
190
แมนมันมีเลข190ต้นเท่านั้นล่ะ พอเลี้ยวเห็นเท่านั้น
ครับ
พ่อก็เลยว่าบัดนี้คนเฒ่านั่นมันว่าคันเขาบ่เซ็นเดี๋ยวอันนั้นพ่อสิเอาเงินให้ไปเซ็นเองเพิ่นว่าเพิ่นบอกพ่อนะ
ครับ
คนเฒ่า แต่ว่าคนเฒ่านั้นเสียแล้วเด้
อืม
เสียแล้วเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
คนเฒ่าผู้ชายเพิ่นก็โจกเงินให้พ่ออีก เพิ่นจกเงินให้พ่อ780 บาท
780
แม่น
ครับ พ่อฝันประมาณนี้
ครับพ่อก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
ครับแต่ฝันนี่มันคล้ายๆฝันงวดที่ผ่านมาของพ่อ
แม่น มีเลขนำ
ที่ว่าเพิ่นเซ็น350 บาท
แม่น
คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันแต่ว่าต้นนี้เนี่ยเพิ่นบ่ทันได้เซ็นเมนเซ็นแม่นางธรณีน่ะแต่ว่าเพิ่นเอาศพออกไปก่อน
ครับ แต่ผู้เฒ่าที่ว่าอยู่ตรงนั้นเพิ่นบอกว่าถ้าเขาบ่เซ็นเขาบ่จ่ายให้เดี๋ยวเราสิเป็นคนจ่ายให้
แม่น
เราลวงเงินมาให้พ่อ780 บาท
780
ครับว่าโดยปกติแล้วคุณพ่อวุฒิก็เป็นคนที่ว่าเฮ็ดพิธีก็คือเรียกง่ายๆว่า สัปเหร่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ประจำหมู่บ้านครับทำงานเพื่อสังคมครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวคุณพ่อเองครับ ในรอบนี้ก็ มาฝัน แบบนี้ก็ถือว่าฝันดีเนาะพ่อเนาะ
ครับพ่อก็ว่าฝันดีอยู่
ครับแล้วก็ค่ายรอบที่แล้วแตกต่างกันตรงที่ว่าคุณพ่อเห็นเลขอยู่ที่ผ้าขาวที่ว่าเพิ่นเอาพาดไว้ที่โลงเนาะพ่อ
ผาดในโล่งครับ
ครับตัวเลขก็คือ190ครับท่านผู้ชม
ครับ งามอยู่
ครับ
งามแห้งตัวใหญ่คือกันล่ะ
แปลว่าในงวดนี้นี่
190
คุณพ่อสิยึดเอาตัวเลขคือ190กับจำนวนเงินที่ผู้เฒ่าเอาให้เป็นเว้าง่ายๆคือภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือค่าค่ายแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับค่าค่ายนะแต่ว่าค่าค่ายมันบ่ได้หลายปานนั้นดอก <laughs> เพิ่นเอาให้พ่อนั้น
ไอ้เรื่องจริงนี่คือบ่ได้หลายปานนั้น
แม่น
อันนี้มัน 780โอ้ครับครับแต่ในงวดนี้เลข878นี่ดังแฮงเด้พ่อ
ครับ บอก
ครับคือคนฝันหลาย
อ๋อ
ครับบางคนก็ฝันจับปลาสิก็ตีใส่ 78ครับปลาอยู่ในหูสิก็780
ครับ <laughs> เออ
แต่ความฝันมันแตกต่างกันอ
ครับ
อกไปแต่ตีตัวเลขเข้ามานี่คือกัน
ครับ
ครับ โอเคครับพ่อ แล้วพ่อสิให้ตัวเลขเพิ่มเติมอีกบ่หรือว่าเอาแค่นี้ครับพ่อ
พ่อสิให้อยู่เพิ่มเติม
โอเคเดี๋ยวให้พ่อเขียนเลขให้เนาะครับ
ครับ
ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับคือในงวดนี้คุณพ่อวุฒิก็ฝันคล้าย ในลักษณะงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมแล้วก็งวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อก็เข้า3ตัวครับ เข้า3ตัวโต๊ดครับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับ ในงวดนี้เนาะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าคุณพ่อฝันว่าตัวเองนะครับ มีคนมาเรียกให้ไปทำพิธีครับทำพิธีเอาศพ ออกไปเผาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วคราวนี้ คุณพ่อก็ไปครับ ไป ทำพิธีให้ครับแล้วบังเอิญคุณพ่อเนี่ยไปเห็นผ้าขาวครับที่พาดอยู่ที่โลงครับก็คือไม่ใช่เลขฝาโลงนะครับท่านผู้ชมคุณพ่อเห็นเลขที่ผ้าที่พาดอยู่ตรงโลงนะครับก็คือ190ครับเป็นตัวเลขที่สวยมากคุณพ่อบอกครับในความฝัน หลังจากนั้นครับคุณพ่อก็ยังไม่ได้ทำพิธีเส้นแม่พระแม่ธรณีให้เลยครับก็คือก่อนที่จะศพออกก็ เจ้าภาพเนาะ
ครับ
ก็คือเอาศพออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วคุณพ่อก็เลยงงครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องทำพิธีก่อน
ครับ
ครับและหลังจากนั้นคุณพ่อก็เจอคนแก่ที่อยู่ตรงนั้นเขาก็เลยมาคุยกับพ่อว่า ถ้าเขายังไม่ได้เสียค่าจ่าค่าคายหรือว่าค่าทำพิธี
ครับ
แต่งขันห้าขันอะไรเนาะเดี๋ยวเขาจะจ่าย
ครับ
ให้ก็คือ780 บาท
ครับแต่คนเพิ่นว่าเพิ่นสิจ่ายให้นั่นเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วพอจำได้
ครับ ใช่แล้วก็เป็นคนตายด้วยครับเสียไปนานแล้วครับคนที่จ่ายเงินให้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีแค่นี้ครับความฝันของคุณพ่อวุฒิครับ คุณพ่อก็จะให้แนวทางก็คือ190แล้วก็780นะครับ
ครับ
เป็นเลข3ตัว2หางครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมอีกบ่พ่อ
พอย่านมันลดย่านมันเพิ่มนะพ่อก็เพิ่มไปซื้อดอก
อ๋อครับครับ
พอสิเขียนให้อันนั้น
แต่เลขที่ให้นี่พ่อก็มีเลขในใจคือเลขที่มักไหมบ่พ่อ
แม่น
อ๋อครับ อ๋อซ้ำนี่เนาะพ่อ
พอก็เอาออกจากนี่ล่ะ พอย่านเก่าเก่ากับหนึ่งพอย่านมันเป็นหกนะเก่า
อ๋อคือกันให้
ครับกันไว้ซื้อ
18 ก็คือเป็นเลข1กับเลข7ก็ตัวเดียวกัน
ครับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดพอเลขกันให้ซื้อ
ครับพ่อนะครับ
ครับ
คือตัวนี้เนาะครับคือจริงๆแล้วเป็นเลขตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม19ให้ระวัง16ครับแล้วก็78ก็ให้ระวัง
ครับ ครับ 17 18ครับ
18ครับ โอเคครับสรุปแล้วเลขนี้ก็มีแค่2หาง
ครับพอกันไว้ให้ซื้อๆดอก
ครับครับเพราะว่าบางท่านอาจสิบ่รู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเว้าสู่ฟังก็เป็นเพียงแนวทางครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้พิจารณาดูครับพ่อเลข2หางในมักตัวใดมากที่สุดพ่อ
พอมากว่างวดนี้พอว่า90
มักเลข
90
90ก็คือตัดออกจากนี่เนาะ
แม่น
ครับพ่อ
พอ
190มัก90
ครับเพราะถ้ามันอันยานมันบ่มาสามตัวมันมาสองงวดแล้วนะ
อ๋อคือเลข3ตัวที่ให้นี่คือให้ตัดเอาครับท่านผู้ชมตัดเป็น2ตัวครับ190ให้ระวัง19
ครับ
10 90ครับแล้วก็780ให้ระวัง78
90 80นี่ละ
70 80ถ้ามันบ่มา3ตัวย่านมันมาแค่2ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับ คุณพ่อมักที่สุดคือ
ครับ
90ครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาวิเคราะห์ดูครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับก็คือคุณพ่อก็จะไป
ครับ ไปถอนมันนะ
ถอนมั่นต่อเนาะ
ครับ
ครับครับโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครัับ
คร บ